มันไม่มีอะไรให้คิดตั้งแต่แรกแล้ว ปล่อยให้หมด อยู่เฉยๆเราร้องไห้เราก็รู้ของเราอยู่มันรู้แบบไม่ต้องคิดอ่ะเนี่ยมันรู้แบบปกติของมันเนี่ยมนุษย์ ไอ้ที่มันปรุงขึ้นมาเนี่ยลึกๆในใจเนี่ย มันเป็นอุปทาน แท้จริงไม่มีอะไรหรอก มันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรให้เราไปคิดอย่าไปตามสิ่งเหล่านั้นปล่อยให้หมด หัวมันจะโล่งใจมันจะอิสระมันจะว่าง มันจะอิสระของมันหรอก
แตกไหม แตกไหม
มองมาทางผมเนี่ยไม่ต้องไปสนใจตัวนั้นอ่ะ ไม่ต้องไปคิดอะไร อย่าไปหาภายในไม่มีอะไรเลยอย่าไปสนใจตรงนั้นสติอยู่มาอยู่ข้างนอกสบายสบาย นั่นแหละตัวตนของเรา ตัวกิเลสเลยมันเป็นพลังงานบางอย่างที่มันควบคุมหมดไม่ต้องไปสนใจมันนะ ปล่อยมัน ให้มันคลายออก หายใจสบายสบาย ไม่ต้องไปสนใจอย่าไปตามมันไม่ต้องไปสนใจอย่าไปตามตัวนั้น ปล่อยมันออกไป ออกมาอยู่ข้างนอกอย่าไปสนใจภายในปล่อยมัน เดี๋ยวมันคลายออกไอ้ตัวนั้นน่ะ อย่าไปตามมัน มันขยุ่ม ไอ้ตัวเนี้ยมันจะดึงเราเข้าไปในนั้นไม่ต้องไปสนใจมันปล่อย ตอนนี้ไม่ต้องคิดต้องปรุงต้องแต่งอะไรสบายสบาย แรงเยอะเหมือนกันเนาะ
เมื่อคืนก็รอบหนึ่งแล้ว
เนอะ ไม่ต้องไปตามมันสิปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยมันออกมาเนี่ยมามองผมเนี่ยอย่าไปสนใจมัน ออกมาอยู่ข้างนอกสติอยู่ข้างนอกอย่าไปตามอารมณ์สิ่งเหล่านั้น นั่นเป็นวิบากเรา เนี่ย ได้ยินผมพูดไหม รู้เรื่องไหม แล้วคิดตามไหม นั่นแหละอย่าไปสนใจตัวนั้นไม่ต้องไปสนใจ คุยกันสบาย ตอนนี้รู้ตัวใช่ไหม คิดอะไรไหม ดีแล้ว ไม่ต้องหาอะไรนะ นั่นแหละ เนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยบ้าน
อุบล
อยู่ที่อุบล แล้วไปปฏิบัติอะไรมาบ้างเมื่อก่อน
ยัง
<laughs> ช่างมันปล่อยมันเป็นวิบาก ตรงนั้นจะปล่อยมันเดี๋ยวมันก็คลายออกอย่าไปยุ่งกับมัน เนี่ยสติเราอยู่ตรงเนี้ย สมาธิเราอยู่ด้วยไอ้ที่อาการเมื่อกี้มันเป็น ผลข้างเคียงที่เราไปทำมา มันยื้อเราไว้ตรงนั้นนะอย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันคลายออกคลายออก
เป็นมาเป็นปีแล้วค่ะ
นั่นแหละมันเป็นวิบากที่เราไปทำมาเยอะไปปฏิบัติอะไรมาบ้างอ่ะ
ตั้งแต่ หลวงพ่อพุธละ ดูอาจารย์ดูลมหลวงพ่อปราโมทย์อยู่2 ปี
อืม
หลวงพ่อเทียน
อืม
สาย พม่า
อืมยุบหนอพองหนอ
พม่ายุบหนอพองหนอสติละเอียดยิบ
เออ
แล้ว ก็ดูลม
ดูหมุนอีกไงหมุนอีกไง
ไปหมุนอีก
หมุนนิดหน่อยไม่ได้หมุนอย่างนั้น
หมุนอ่ะอุบลอ่ะนะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ได้ไปตรงนั้น
เหรอหมุนไหน สาขาเขาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะที่กรุงเทพว่า ชื่ออาจารย์โรสเหรอให้ ทำแบบแล้วเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ
นั่นแหละสร้างเราไปสร้างวิบากกรรมทั้งหมดเลย มันผิดทางผลข้างเคียงมาเวลามาเจอผมเวลาเจอพุทธะเนี่ยพวกนี้มันจะออกมา บางคนนี่โอ้โหกรีดร้องเลย
กรีดร้องตลอดอะแต่เมื่อคืนนี้ไม่ร้องเจออาจารย์
คุณจิ๊บใช่ไหม
ก็ ค่ะแล้วก็คือเจอคุณจิ๊บบอกว่าเหมือนมันจะปรุงขึ้นมาเราก็แบบออกแบบมาอยู่ข้างนอกมันก็ไม่มีอาการ
แต่มันไม่ออกไงตัวนั้นมันไม่ได้ออกไงต้องให้มันออกมา
ค่ะ มันจะเป็น บ้วนน้ำลายมาปีกว่าแล้วบ้วนน้ำลายขากเสลด
อืม อืม อืม
อ้วกลมอะไรอย่างเงี้ยท้องเสีย
อืมอืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะเป็นมาปีนึงอะ
อืมตอนนี้คิดอะไรไหม หมอ ใจล่ะรู้สึกยังไงตอนเนี้ย
มันเหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหมเห็นความ
แต่ตอนที่คุยกับ
มันยึดความเหนื่อยไหมเห็นอาการเหนื่อยไหม แล้วยึดไหม มันมีความรู้สึกเฉยๆไหม
เฉย
นั่นแหละ
ๆแต่ตอนที่อาจารย์เทศน์อ่ะ มันจะเหนื่อยมันจะแบบมันจะหายใจแบบ
อืม
หายใจแรงมันจะเหมือนมันจะสั่นมันจะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมปราบตัวนี้อย่างเดียว มโนกรรมหรือมโนวิญญาณ เราไปทำมาเยอะมันเป็นวิบากของตัวมันตัวนั้นน่ะ นี่แหละสายปฏิบัติ
คือพอรู้ว่าถ้าพระพุทธเจ้าสอนอะไรอ่ะจิตมันจะอยากหลุดพ้นทุกวันจิตจะอยากหลุดพ้นตลอดเวลามันจะแบบไม่อยากเกิดไม่อยากเกิดแล้วทำไงก็ได้เพื่อไม่ให้ฉันเกิดใครบอกอะไรเพื่อให้ฉันหลุดพ้นฉันก็ทำหมดฉันไม่อยากเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
จนวันหนึ่งคลิปอาจารย์วิทย์แบบเด้งขึ้นมา
อืม
แล้วก็แบบ แล้วข้างในจิตมันบอกว่าคนเนี้ยใช่
อืม
แต่ด้วยสัญญาเราบอกว่าไม่ใช่
อืม
แต่ว่าเชื่อจิตข้างในข้างในบอกว่าใช่ก็เลยเชื่อก็เลยทนฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วก็ได้มาเปิดดวงปัญญาครั้งแรกนะ
ค่ะแบบว่าฟังอาจารย์ประมาณเดือนเมษาแบบว่าพอเดือนพฤษภาแบบเหมือนมันอยู่ไม่ได้แล้วต้องมาหาอาจารย์ใช่
ปีที่แล้วเหรอ
ก็เลยได้มาพร้อมกับคุณอุ้มวันที่25 พฤษภา
คุณอุ้มไปแล้วเรียบร้อยไปนานแล้ว ตอนนี้เบาหรือยัง เออ
เบาค่ะ
เออ
ค่ะ
เออหลงอะไรอ่ะ
มันดิ่งเข้าไปในความคิดน่ะ
อืม
ซึ่งทั้งที่เห็นนะคะเห็นมันคิดปรุงแต่งอะไรเห็นหมดรู้เพราะว่าแบบดูจิตมาก็เห็นความคิดปรุงแต่งเห็นแล้วว่าแต่มันเหมือนมัน
อืม อืม อืมอืม มันไอตัวเห็นน่ะตัวที่ไปมองเห็นนั่นแหละตัวกิเลส
นั่นแหละค่ะมันต้องออกจากตรงนั้น
เพราะเราคุณไปสร้างตรงนี้มา
ค่ะ
เยอะตอนนี้ไปเห็นกับมันไหมล่ะคือปล่อยตามธรรมชาติ
ตอนนี้ไม่ได้คิดอะไร
นั่นแหละ
ค่ะ ตอนนี้คือว่าไม่ น่าคือพอมันคิดปุ๊บเราก็จะออกมาข้างนอกอย่างเงี้ย
ไม่ยังไม่มีออกไอตัวออกก็ยังเป็นตัวกิเลส
ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะ
ไม่ต้องออกอะไรปล่อยหมดเลย อย่าไปกระทำสิ่งใดขึ้นมา เมื่อยังทำอยู่นะไม่จบ มีตัวมันต้องสลัดตัวนี้ให้หลุดตัวมโนกรรมมโนอย่างมันจะสร้างให้เรากระทำพอเลยไม่ต้องทำอะไร ตอนนี้ยังไม่นั่นเหรอยังไม่พ้นเหรอ ละเริ่ม เห็นไหม
มันก็เฉยๆอยู่
เห็นไหมเห็นอาการไหมล่ะ
มันก็เฉยๆอยู่
แล้วไม่มีสุขมีทุกข์ไหม แล้วต้องออกมาอยู่ข้างนอกข้างในไหม ตอนเนี้ยปล่อยหมดเลย <laughs> คุณชิปนี่ คุณชิปกลัวพลังงาน
คุณจิ๊บโดนเราเมื่อคืนนี้เรา
เอ้า
อุ๊ยไปไกล
ผมแม่งผมต้องดูก่อนหลังจากคุยกับคุณไปแล้ว <laughs> มันจะไปเล่นงานผมไหม ถ้าไม่เล่นแสดงว่าผมแข็งขึ้น คือมันไม่มีอะไร ไม่ใช่ความคิดเอา ต้องพ้นจากตัวเนี้ยมโนกรรมตัวเนี้ยตัวนี้แหละที่มันเป็นวิบาก ทางโลกก็หนักอยู่แล้ว เรายิ่งไปทางธรรมเนี่ย สร้างวิบากให้มันเพราะทางธรรมมันสุดแล้วไง เพราะเราพยายามออกจากโลกแล้วพอไปถึงทางธรรมเนี่ยมันสุดแล้ว ยิ่งไปสร้างวิบากให้มัน พลังที่มันอัดแน่นอยู่ของมโน โอเค ตอนนี้
หายใจแรง
แล้วสบายตัวขึ้นไหมตอนเนี้ย
ๆสบายค่ะ
ปล่อย
สบายตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว <chuckles> ดีขึ้นเยอะ
แล้วเมื่อกี้มันก็ยังค้างคาอยู่
เมื่อคืนนี้ รู้ค้างๆเพราะว่าตอนที่จะเดินออกมานี่มันก็มีอาการนะ
ใช่ไหม
ค่ะรู้อยู่อะค่ะ
มันเป็นไปโดยอัตโนมัติไอ้ตัวเนี้ยมันคลายออก โอเค